เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ เสือใต้ปะทะเสือเหลืองคืนนี้ใครอยู่ใครไปรู้เรื่องกันเลยครับ กับศึกใหญ่บุนเดสลีกาเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเกมที่แฟนบอลทั่วโลกจับตามองครับเกมนี้ไม่ใช่แค่การแย่งแต้มกันครับ แต่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของ2ทีมยักษ์ใหญ่แห่งเมืองเบียร์เยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกยังคงเดินหน้าไล่ล่าชัยชนะในถิ่นอาริอารีนา ต่อเนื่องครับภายใต้การนำทีมของแนวรุกสุดอันตรายครับอย่างแฮร์รี่เคนครับที่พร้อมปิดบัญชีทุกจังหวะขณะที่ดอร์ทมุนด์ก็มาในฟอร์มที่มั่นใจพร้อมสู้เต็มที่เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ใช่แค่ผู้ท้าชิงครับแต่พร้อมล้มยักษ์ใหญ่ได้ทุกเมื่อเกมนี้คาดว่าจะเป็นเกมหนึ่งครับแมตช์หนึ่งครับที่เดือดเต็มไปด้วยจังหวะเกมรุกแลกกันมันตลอด90นาทีแน่นอนครับ วันนี้ครับวันเสาร์แบบนี้ครับอยู่ไม่ได้ครับโอ้โห ลีกใหญ่ๆกลับมาเตะกันอีกแล้วครับความมันรอทุกคนอยู่ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์วันนี้สรุปผลงานเมื่อวานกันครับ คู่แรกฮันโนเวอร์เจอกับชาลเก้04คู่นี้ให้ลองชาลเก้04ที่ราคาครึ่งลูกสุดท้ายคู่นี้ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับชาลเก้04บุกไปชนะฮันโนเวอร์ได้ 3-0 คู่นี้กินเต็มตั้งแต่คู่แรกครับ คู่2ยูเนียนเบอร์ลินเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกันบัตรคู่นี้ให้รองโบรุสเซียมึนเช่นกันบัตรปอปาสุดท้ายเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินชนะไป 3-1 คู่นี้เสียไป คู่ที่3ปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับสตาร์บุกคู่นี้สุดมันครับเสมอกันไป 3-3 รองสตาร์บุกกินเต็มครับ คู่4เรอัลโอเบโดเจอกับเอสปันยอนคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอเอสปันยอนทีมเยือนสุดท้าย เอสปันยอนครับบุกไปชนะได้ 2-0 เมื่อวานครับ3ดาวไม่ทำงานครับก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับสำหรับมึนเช่นกัดบัตรมั่นใจจริงๆครับแต่อย่างน้อยๆบอลชุดบอลสเต็ปตัว1ดาวของเมื่อวาน โอ้โหก็ต้องบอกว่ามาเต็มทุกคู่ครับสำหรับวันนี้ ก็เอากันตามตรงครับอยากได้ทั้ง3ดาวและบอลสเต็ปบอลชุดครับก็ลองดูครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ คู่แรกของวันนี้เราไปเริ่มที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์พบกับเชลซี 18.30 น.ตามเวลาบ้านเราครับฟอเรสต์นัดล่าสุดไปแพ้ให้กับนิวคาสเซิล 0-2 ในส่วนของเชลซีนัดล่าสุดเฉือนชนะลิเวอร์พูล 2-1 ตอนนี้ฟอเรสต์อันดับ 17 7 นัดที่ผ่านมา 5 คะแนนส่วนเชลซี อันดับ 7 7 นัดที่ผ่านมา 11 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเชลซีครับที่เฉือนฟอเรสต์ไปได้ 1-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเชลซีทีมเยือนต่อครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ต้องบอกว่ายังย่ำแย่ไม่เลิกครับหลังจากที่พวกเขาครับ มีการเปลี่ยนแปลงทีมครับได้อังเก้ปอสเตโตกูมาคุมทีมก็ต้องบอกว่ายังไม่ดีขึ้นครับยังไม่รู้จักคำว่าชนะนะครับตอนนี้รวมกันทุกรายการ พวกเขา ไม่ชนะใครมา9นัดติดต่อกันย่ำแย่จริงๆครับปัญหาภายในตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วครับหลังจากที่อยู่ดีๆครับพวกเขาดันทะลึ่งไปไล่นูโน่โค้ชคนเก่าของพวกเขาแล้วแต่งตั้งบอสเตโดกูมาคุมทีมก็เป็นสภาพแบบนี้นะครับท่านผู้ชมทั้งหลายบอกเลยครับผมบอกเลยถึงแม้จะมีโปรแกรมฟีฟ่าเดย์มาคั่นครับถึงแม้จะมีเวลาเตรียมตัว แต่ยังไงครับผมมองว่า นักเตะกับโค้ชชุดนี้ไม่เข้ากันจริงๆครับ เคมีไม่เข้ากันครับไม่ลงตัวกันแบบนี้ผมมองว่ายิ่งทำยิ่งแย่ครับยิ่งทำยิ่งเละวันนี้เชลซีมาเป็นต่อแค่ครึ่งลูกชนะแค่เม็ดเดียวก็กินเต็ม เชลซีทุกอย่างมันลงตัวไปหมดครับ ลงตัวดีกว่าฟอเรสต์เจ้าบ้านครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นแนวรับแนวรุกครับถึงแม้จะมีจุดอ่อนอยู่บ้างครับเชลซี บางนัดที่ชอบเสียสมาธิเสียประตูง่ายๆเนื่องจากด้วยประสบการณ์ของนักเตะในทีมก็ต้องบอกว่าตัวเก๋าๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับจะหนักไปทางนักเตะวัยรุ่นซะมากส่วนใหญ่ครับก็ต้องบอกว่าเชลซีถ้าตัดไอ้เรื่องตรงนี้ไปพวกเขาก็คือทีมหนึ่งที่น่ากลัวนั่นแหละที่เกมรุกก็ต้องบอกว่าระดับโลกทั้งนั้นครับภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาครับ มาเจอกันสถานการณ์แบบนี้ยังไงก็ต้องไปฝั่งเชลซีแน่นอนครับเชลซีเกมรุกดูดีกว่า น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับต้องบอกเลยครับอาการยังล่อแร่ครับไม่ดีขึ้นครับ3นัดล่าสุดแพ้ ทั้ง3นัดที่ผ่านมาเลยครับวันนี้ก็คงไม่รอดแน่นอนครับผมมองว่าวันนี้เชลซีพวกเขาจะประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกคู่แรกครับของวันเสาร์นี้ด้วยการเก็บ3คะแนนกลับบ้านของตัวเองไปได้สำหรับคู่นี้เชลซีเหนือกว่าไม่ต้องขออะไรมากมายขอแค่เม็ดเดียวตุ่งเดียวก็กินเต็มแล้วคู่นี้ต่อเชลซีครึ่งลูกครับ คู่ที่2ของวันนี้เราไปที่ลาลิก้าสเปน บาร์เซโลนาเจอกับคิโรนาคู่นี้เตะกันเวลา 3:15 ตามเวลาบ้านเราบาร์เซโลนานัดล่าสุดไปแพ้ให้กับเซบีย่า 1-4 ในส่วนของคิโรนานัดล่าสุดชนะบาเลนเซียไป 2-1 เจ้าบ้านคิโรนาตอนนี้อันดับ 18 ครับ8นัดที่ผ่านมามี 6 คะแนนส่วนบาร์เซโลนาอันดับ 2 8นัดที่ผ่านมามี 19 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นบาร์เซโลนาที่ถล่มคิโรนาไป4-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นบาร์เซโลนาเจ้าบ้านต่อที่ราคา2ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกครึ่งควบ4ก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะสูงจริงๆครับโหดจริงๆครับราคาวันนี้บาร์เซโลนาเปิดมาก็เข้าใจได้ครับเพราะบาร์เซโลนาเหนือกว่าจริงๆครับแล้วฤดูกาลที่ผ่านมาเจอกันเนี่ยบาร์เซโลนาชนะด้วยสกอร์ 4-1 ทั้ง2นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นของชอบของบาร์เซโลนาครับสำหรับคิโรนาเจอเมื่อไหร่คู่นี้ โอ้โหไม่มีคำว่าต่ำครับมีแต่สกอร์สูงจริงๆครับคู่นี้เจอกันพักหลังครับก็ต้องบอกว่าบาร์เซโลน่าครับนัดที่ผ่านมาเสียหายพอสมควรครับโอ้ไปแพ้แบบไม่น่าจะแพ้ครับแพ้ตั้ง4เม็ดครับให้กับเซบีย่าครับแต่ก็เข้าใจได้ครับฟุตบอลมันก็ต้องมีสะดุดกันบ้างครับมันไม่มีใครชนะไปตลอดหรอกครับ อาจจะสะดุดครับแต่มันเป็นการสะดุดที่ต้องบอกว่าสะดุดทีก็เจ็บครับ แต่วันนี้พวกเขาครับก็ต้องกลับมาในเส้นทางของพวกเขาให้ได้ครับวันนี้พวกเขาได้ลงเตะก่อนเรอัลมาดริดถ้าวันนี้ชนะได้พวกเขาจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงกดดันเรอัลมาดริดทันทีครับก็ต้องบอกว่า มีโอกาสก็ต้องทำให้ได้ครับเพราะเจอกับคิโรนาที่ก็ต้องบอกว่า ฤดูกาลนี้ครับจะไม่รู้ว่าจะลูกผีลูกคนครับจะตกชั้นหรือเปล่าครับคิโรนาฟอร์มก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นครับ3นัดล่าสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับเสมอไปซะ2นัดล่าสุดก็ชนะคู่แข่งได้แล้วครับหลังจากที่ฤดูกาลนี้พวกเขาไม่ชนะใครเลยครับก็ชนะเป็นแล้วครับก็ถือว่าขวัญกำลังใจโมเมนตัมก็คงจะดีขึ้นครับสำหรับคิโรนาแต่ผมมองแล้ววันนี้ ไม่ใช่งานง่ายๆครับที่จะอุดบาร์เซโลนา ที่จะต้านทานบาร์เซโลนาได้ครับบาร์เซโลนาพวกเขาครับมีอาวุธมีของหนักอยู่ในมือครับแนวรุกทุกคนระดับ world class ระดับโลกทั้งนั้นครับผมมองว่าคู่นี้ถึงคิโรนาจะมาเล่นตั้งรับยังไงยื้อให้นานไงแต่ผมมองว่ายากครับถ้าโดนเม็ดแรกเมื่อไหร่ผมมองว่ายังไงก็ไหลครับคู่นี้บาร์เซโลนาต้องการ3คะแนนเพื่อเป็นจ่าฝูงครับแล้วก็ต้องการปิด job ปิดเกมให้ไวครับเพราะพวกเขามีเกมกลางสัปดาห์รออยู่ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าปิดเกมไวปิด job ไวก็ได้พักนักเตะตัวสำคัญครับผมมองว่าพวกเขามองไปถึงจุดนี้ครับถึงจะ2ลูก มันแพงยังไงก็ต้องต่อแล้วครับผมมองว่าคิโรน่าไม่ได้ดีพออะไรขนาดนั้นที่จะ เอาอยู่ครับกองหลังก็เละเทะเกมรุกก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นครับผมมองว่าบาร์เซโลน่า จะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งอีกนัดหนึ่งแล้วยึดจ่าฝูงจากเรอัลมาดริดครับคู่นี้ต่อบาร์เซโลน่าที่ราคา2ลูกครับ คู่ที่3ของวันนี้คู่นี้บอกเลยครับเป็นเกม5ดาวของบุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับบาเยิร์นนัดล่าสุดบุกไปถล่มแฟรงก์เฟิร์ต 3-0 ในส่วนของดอร์ทมุนด์นัดล่าสุดเสมอกับไลป์ซิก 1-1 บาเยิร์นตอนนี้จ่าฝูง6นัด18คะแนนส่วนดอร์ทมุนด์อันดับ2 6นัด14คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปครับ 2-2 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นบาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกครึ่ง บาเยิร์นมิวนิกครับยังร้อนแรงไม่เลิกครับฤดูกาลนี้พวกเขาไม่มีคำว่าเสมอไม่มีคำว่าแพ้ครับมีแต่ชนะอย่างเดียวเลยครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าสวยสดงดงามครับฟอร์มฤดูกาลนี้ของพวกเขา10นัดอย่างเป็นทางการพวกเขาชนะ10นัดรวดเลยครับ โอ้โหเสือใต้ครับโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งดีครับแล้วแนวรุกครับโอ้โหแต่ละคน โอ้โหต้องบอกว่าสุดๆครับ มีไม่ต่ำกว่า 2 ตุง 3 ตุงให้เห็นครับเกือบทุกนัดครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิคครับแนวรุกต้องบอกว่าระดับโลกจริงๆแล้วเกมรับก็ค่อนข้างจะลงตัวครับอาจจะมีเสียประตูอยู่บ้างแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นธรรมดาครับ ของฟุตบอลมันก็มีเสียบ้างแต่โดยรวมว่าถือว่าดีเลยครับโดยเฉพาะเกมรุกนี่โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ ถ้าอยากดูบอลมันๆดูบาเยิร์นมิวนิคครับแน่นอนจริงๆครับแล้ววันนี้มาเจอกับดอร์ทมุนด์คู่แข่งที่ก็ต้องบอกว่าสมน้ำสมเนื้อกันจริงๆครับดอร์ทมุนด์ฤดูกาลนี้ของพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครครับ แต่ก็มีเสมอไปบ้างครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็น2ทีมที่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นไม่รู้จักคำว่าแพ้จริงๆครับ โอ้โห วัดกันเลยครับถ้าบาเยิร์นชนะผมมองว่าฤดูกาลนี้อาจจะเป็นของบาเยิร์นยาวๆครับแต่ถ้าเป็นดอร์ทมุนด์ชนะ ฤดูกาลนี้การลุ้นแชมป์ก็ต้องบอกว่าอาจจะสนุกขึ้นครับ แต่ด้วยราคาวันนี้เปิดมาลูกครึ่งบาเยิร์นต้องยิง2ลูกโอ้โหมันต่อมาเหมือนโอ้โหแพงจริงครับเหมือนดอร์ทมุนด์เขาไม่มีเท้าหรือไงครับถึงมาต่อได้แพงขนาดนั้นนะครับคู่นี้ผมมองโคตรยากจริงๆครับราคาแฮนดิแคปราคาต่อรองเนี่ย โอ้โหเอาตรงนะยากจริงๆครับใจก็อยากต่อบาเยิร์นเพราะเกมรุกมันสุดจริงๆครับแต่ใจหนึ่งก็อยากรองดอร์ทมุนด์เพราะพวกเขาก็มีเกมสวนกลับที่ดีมีเกมรับที่ใช้ได้ครับสำหรับคู่นี้ เจอกันนัดล่าสุดซัดกันไป4ตุง แล้วทั้ง2ทีมเนี่ย เอากันตามตรงก็เล่นบอลบุกด้วยกันทั้งคู่เกมรุกดีด้วยกันทั้งคู่ ไปสกอร์สูงครับผมมั่นใจว่าคู่นี้จะยิงกันเยอะแน่นอนครับบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้6นัดที่ผ่านมาซัดไปแล้วครับ25ประตูครับดอร์ทมุนด์6นัดที่ผ่านมาซัดไป12ประตูเฉลี่ยแล้วต้องมี2เม็ด2ลูกขึ้นไปแต่ละนัดของแต่ละทีมผมมองว่าวันนี้ พึ่งพาได้คือสกอร์สูงครับผมมองว่าคู่นี้ครับจะใส่กันมันใส่กันยับครับถ้าบอลลูกแรกได้มาไวไม่มีใครยอมใครแน่นอนรับรองเกมมันเปิดแน่นอนครับยังไงก็เปิดหน้าแลกกันครับขอแค่เม็ดแรกมาในเวลาที่ใช่มาในเวลาที่ชอบลูก2 3 4จะตามมาเองครับจะจบลงที่เท่าไหร่ไม่รู้สกอร์เท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่มั่นใจสุดๆว่าสกอร์สูงจะทำงานครับสำหรับคู่นี้จัดไปเลยครับคู่บิ๊กแมตช์ประจำช่องของเราวันนี้สกอร์สูง3ลูกครึ่งครับคู่ที่4คู่สุดท้ายของวันนี้ครับเรากลับมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ฟูแล่มเจอกับอาร์เซนอล 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราฟูแล่มนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับบอร์นมัธ 1-3 ในส่วนของอาร์เซนอลนัดล่าสุดชนะเวสต์แฮมไปนิ่มๆครับ 2-0 ตอนนี้ ฟูแล่ม อันดับ 14 ของตารางคะแนน 7 นัดที่ผ่านมาของพวกเขา พวกเขามี 8 คะแนนในส่วนของอาร์เซนอลตอนนี้จ่าฝูงครับ 7 นัดที่ผ่านมา 16 คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอาร์เซนอลที่เฉือนชนะฟูแล่มไปได้ 2-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอาร์เซนอลทีมเยือนต่อที่ราคา 1 ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง ลอนดอนดาร์บี้แมตช์คู่นี้ต้องบอกว่ามันแน่นอนครับเจอกันเมื่อไหร่คู่นี้ใส่กันยับครับเจอกันมาช่วงหลังๆเนี่ยโอ้โห ก็ต้องบอกว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับมีเสมอบ้างครับก็เข้าใจได้เพราะมันเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เป็นบอลดาร์บี้แมตช์เมืองเดียวกันครับมันไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับ ฟูแล่มวันนี้เล่นในบ้านของตัวเองฟอร์มก็เหมือนจะดีมาพักหนึ่งครับแต่2นัดล่าสุดแพ้อีกแล้วครับแพ้ให้กับคู่แข่งแต่ก็เข้าใจได้ครับเป็นการแพ้ในการเล่นเป็นทีมเยือนเพราะจุดแข็งของพวกเขาฟูแล่มคือการเล่นในบ้านฤดูกาลนี้ของพวกเขาเล่นในบ้านมาแล้ว5 นัดรวมทุกรายการพวกเขาไม่แพ้ใครกันเลยครับชนะ4เสมอ1ครับแล้ว4นัดล่าสุดก็เป็นการชนะคู่แข่งได้ด้วยครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ พวกเขาไม่ใช่หมูสำหรับอาร์เซนอลครับที่จะมาโอ้โหเก็บแต้มง่ายๆครับอาร์เซนอล พวกเขาเองก็ อยากจริงๆครับอยากจัดๆเลยครับอยากจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและตอนนี้เป็นจ่าฝูงด้วยครับ ก็เอากันตามตรงเนาะ อาร์เซนอลมันดูเหนือกว่า ด้วยตัวผู้เล่นด้วยระบบแผนการเล่นด้วยฟอร์มช่วงหลังเนี่ย แต่เวลาลงไปเล่นเมื่อไหร่ครับมันไม่เคยง่ายตลอดครับเวลาเจอกับฟูแล่มเนี่ยอย่างฤดูกาลที่ผ่านมาเล่นที่บ้านของฟูแล่มพวกเขาก็เก็บได้แค่1คะแนนครับมาต่อ1ลูกแบบวันนี้เลยครับแล้วก็ เสมอครับ ผมมองเลยครับฟูแล่มพวกเขาอ่ะเก่งจริงๆครับเวลาเจอกับอาร์เซนอลครับไม่ว่าพวกเขาจะฟอร์มดีหรือไม่ดีช่วงนั้นครับแต่เวลาเจอกับอาร์เซนอลเมื่อไหร่พวกเขาจะเป็นทีมที่คอยขัดแข้งขัดขาตัดแต้มจากอาร์เซนอลอยู่ตลอดเลยครับผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่เจ้าบ้านอย่างฟูแล่มจะ เก็บ1คะแนนครับอย่างน้อยๆ1คะแนนได้ครับ เพราะทำไมเหรอครับเพราะฟูแล่มครับเอากันตามตรงวันนี้ในบ้านของตัวเองเนาะนักเตะก็อาจจะมีเหนื่อยมีล้าบ้างจากการไปเตะรับใช้ทีมชาติครับแต่มันไม่หนักเท่าอาร์เซนอลครับเพราะนักเตะของอาร์เซนอลแต่ละคนก็ต้องบอกว่าเป็นตัวหลักเป็นตัวจริงของทีมชาติครับกำศึกหนักมาครับผมมองว่าช่วงท้ายๆอาจจะเร่งไม่ขึ้นครับแล้วบอลดาร์บี้แมตช์มันก็ไม่มีใครยอมใครด้วยครับแล้วต่อหน้าแฟนบอลแฟนบอลหนุนหลังอีกต่อหน้าแฟนบอลต่อหน้าเสียงเชียร์จากแฟนบอลโอ้โหมันผมบอกเลยครับยิ่งเล่นยิ่งอยากชนะครับฟูแล่มเองก็ไม่อยากให้อาร์เซนอลครับเพื่อนบ้านของพวกเขาได้เป็นจ่าฝูงยาวๆเหมือนกันครับพวกเขาก็อยากตัดแข้งตัดขาอย่างที่ผมบอกครับตัดแต้มเหมือนกันครับทีมไหนจะได้ก็ได้ไปครับแต่ขอให้ไม่ใช่อาร์เซนอลไว้ก่อนครับฟูแล่มก็คงคิดประมาณนี้อยู่แล้วครับสำหรับคู่นี้บอล เคยสูสีกันครับเจอกันไม่เคยขาด แล้ว ทั้งสองทีมนักเตะก็มีอาการเหนื่อยอาการล้าจากรับใช้ทีมชาติมาผมมองว่า มีประตู มันอาจจะยิงกันไม่ห่างครับถ้าจะชนะกันเต็มที่ผมให้แค่เม็ดเดียวครับไม่น่าจะมีการเกิดการถล่ม 2-0 3-0 อะไรแบบนี้ผมมองว่าไม่น่าจะมีครับถ้าจะมีการชนะกันให้เม็ดเดียวลูกเดียวตุ๋งเดียวพอครับสำหรับคู่นี้มองว่าฟูแล่มยันอยู่เอาอยู่อย่างน้อยๆพวกเขาจะเสมอกับอาร์เซนอลได้คู่นี้รองฟูแล่มที่ราคา1ลูกครับ เรียบร้อยครับสำหรับแถว2 2เกมวันนี้4คู่มีอะไรกันบ้างครับ3ดาว1ดาววันนี้ตัว1ดาวครับตัวบอลชุดบอลสเต็ปครับตัวแรกต่อเชลซีครึ่งลูกครับตัวที่2ต่อบาร์เซโลน่า2ลูกตัวที่3รองฟูแล่ม1ลูกครับนี่คือตัว1ดาวของช่องเราครับ3ตัว3คู่วางเป็นบอลชุดบอลสเต็ปได้เลยครับส่วนตัวหนักตัวเน้นครับตัวนี้ตัว VIP ตัวจัดหนักจัดเต็มครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้ไปสกอร์สูง3ลูกครึ่งครับมั่นใจจริงๆว่าคู่นี้จะเกิดการยิงประตูกันขึ้นเยอะครับมั่นใจว่าคู่นี้ยังไงมันเอากันแน่ครับเลยยกให้เป็นตัว3ดาวประจำช่องวันนี้ครับ3ดาวของเราสกอร์สูง3ครึ่งครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร 100% กับคำว่าฟุตบอลครับก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับ วันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ